ประตูมันหนีบขาไม่
ไม่หนีบ
ไม่ขายให้มันไม่ติด มันมีห้องน้ำจะเห็นไหมห้องน้ำ นี่ คืออะไรอ่ะ
We go to the kitchen.
นี่คืออะไรอ่ะน่ารักจัง นี่คืออะไรอ่ะ
คอมพิวเตอร์ไงคะ
คอมพิวเตอร์ที่อยู่ไม่หน่อยเลยนะ
ก็มีหนังสือให้หนูนั่งอ่านนู่น
มีเรื่องไดโนเสาร์ จะหมวกออกก่อน
You need help? Here you go.
นี่คืออะไรอ่ะทำไมมันเอาออกไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องเอาออกสิลูก
ทำไมอ่ะ
มันไว้ใส่หูฟังไง จะได้ได้ยินเสียงหูฟัง
And color the number twos.
Four. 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 And four. ห้าต้องเป็นสีเขียว
อือฮึ
กด ห้า แล้วก็ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ดูทีม ให้มันแบบเหมือนหิมะ
ไม่ใช่หิมะลูก
มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
จับเบาๆนะลูก
ทำไมไม่ต้องจับอ่ะ
นะลูก หนูชอบวันนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อ่ะแต่มันมีไอ้เขียวๆแหวนแหวนอ่ะ แหวนคมแหวนคมที่ทิ่มไปได้อาจจะเป็นต้นไม้แหวนคม
แคคตัสเหรอ
แคคตัส
ต้นกระบองเพชร
ตรงกระบองเพชรพ่ออยู่ในโลก ไหนคะ
ทางโน้นลูกนั่นของเล่นเนี่ยลูก
อันนี้มันจะมีเสียงออกมาไหม
ไม่มีอ่ะไปดูชิคเก้นกันไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
มันเปิดปากได้นี่เอ๊ะมันเปิดปาก มันเปิดปาก
Maybe
ได้
let's go to
Eddie, you want to go see some baby chicken?
เห็นไหมมันเปิดปากได้ทำไมอ่ะ
ไว้เล่นไงลูก
นี่เป็นแมงมุม นี่คืออะไรอ่ะ
แมงมุมของเล่น
นี่เป็นจระเข้เหรอ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ไหน
หางย ด้วย
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกมันหางยาว
ไปดู baby chicken กันลูกไป
ไม่
มานี่เราลูกมา
นี่คือจระเข้ นี่คืออะไรอ่ะเต่า โอ๊ยหนู หนู มันคือหนูใช่ไหม พ่อ
นู่น นู่น
Eddie,
Where's the baby chicken?
This way. And they have baby ducks too. Look at the baby ducks.
What is that one? What is that one, Daddy? Chicken inside here, Daddy. There's no chicken.